เบรกติดเลย
ข้อสู่ข้อโจ้
ข้อสูงข้อโจดีเหลือเกินนะครับ สุดยอดการเดินทางเลยครับเบื้องต้นนะครับข้อสูงข้อโจพร้อมนะครับ
บ่ธรรมดา
บนฐานคือเขยอุทุมพรนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ ชักลากไฟขึ้นฐานแล้วนะครับ
ให้นะครับ
เขยอุทุมพรนะครับ
แต่ยากศิลปะที่กำแดดจริงๆนะครับ
นี่คือนางต่อ นางต่อ เขยอุทุมพรสวัสดีครับผมนางต่อคนสวยนะครับเนี่ยต่อขึ้นไปเรียบร้อยแล้ววันนี้เขามองเลข400ไปน้ำกันนะครับเหลือแต่มันนะครับผม หลอดก็มาเชียร์บางนี่นะครับตั้งใจเชียร์เลยนะครับผม ขอให้มันนะครับ บอกพี่บอกน้องนะครับก่อนบังไฟขึ้นนะครับนี่คือมาเด็ดลุงหลอดนะครับผม ความชอบส่วน
พี่น้องให้บังไฟ
ความชอบ
ทำเวลานำนะครับ
ชอบบางนี่นะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปครับจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามครับ เรื่องคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานบอกกล่าวแม่นางน้อยธรณี
ผมทับผาขยับผมทับผา
ทีมงานเคยอุทุมพรจงโชคดีโชคมานนะครับรอลุ้นรอเชียร์ครับ
คือลุงพรบวกทรมานฟาร์มบวกเมืองปาแจกยุคใหม่ ผู้จักแล้วสินักใจ รอดลำยี่เป็นผู้มอบโชค
ยี่หาซิว่าอะไรอยู่
ไปปฏิงานสองโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกป้าย ไปดันไปดันไปอย่าหยุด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 เบาไว้ ต้องเขา ต้องเขา
ตามเขา
ที่รี่เลย
พี่น้องเห็นน้ำทุยทุยทุยออกมาว่างั้น
น้ำนะครับ
น้ำทุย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 ออกไปน้ำ
ข้อสู่ข้อโจ้
ข้อสูงข้อโจดีเหลือเกินนะครับ สุดยอดการเดินทางเลยครับเบื้องต้นนะครับข้อสูงข้อโจพร้อมนะครับ
บ่ธรรมดานะครับแม่
ขึ้นไปอีก
เด้อ
ข้อดีนะครับขึ้นไปอีกนะครับ
เลข70เลข300ล่างไปลูกล่างไป
ล่างไปลูกล่างไป
ทางองศาดีนะครับหางเอียงขวานิดๆแบบนี้นะครับไปได้สวยนะครับ
ไปได้สวยนะครับสุดยอดนะครับ
โอ้ผู้มอบโชคทุกปาก มันครับ
สุดยอดอีหลีนะครับเก่งคักนะครับยอมรับเพิ่นนะครับ สุดยอดสุดยอด รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับปฏิเป็นใดผลติดตามครับ
ยังบอสรุป
ยังว่าสรุปควันติดตลอดนะครับเดี๋ยวลุงหลอด เขาโฮมควันฮอนแดดนะครับ เบื้องต้นหางดีครับ
เบาครับ
เบาครับ ลุ้นกันไปนะครับ
เบาตัวเลข70ตัว70
นี่ฮอด60เลยพอ
รอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปนะครับ จังหวะสุดท้ายตามลงมานะครับ 365 คะแนน ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ